พบกับน้องหน่อยกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมนิดนึงชื่อน้องอะไรเอ่ย
ครับ
ชื่อหน่อยค่ะสุมนรัตน์อุ่นทาค่ะ
อ๋อ
อยู่จังหวัดอะไรครับนี่มาจากจังหวัดอะไรฮะ
ราชบุรีค่ะ
อยู่ราชบุรีนี่เองนะครับ
โอ้เป็นคนราชบุรีไม่น่าคนราชบุรีหน้าตาดีนะครับ
ครับ
แหมเพิ่งรู้เขาเรียกอะไรนะคนสวยโพธาราม
ครับ
คนงามบ้านโป่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อราชบุรีนี่ทำอาชีพอะไรส่วนใหญ่ เพาะปลูก
ทำ ค่ะ
ที่เอ่อเราขึ้นชื่อกันเรื่องการเขาเรียกอะไรนะปั้นเครื่องปั้นดินเผา
บ้านโอง
ปั้นโอ่ง
ปั้นโอ่งอะไรอย่างนี้จริงจริงไหม
จริงค่ะ
ปัจจุบันยังทำกันอยู่
จริงทำอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วเขาบอกคนราชบุรีหยิ่งมากนะอาจารย์
ครับ
ขนโอ่งใส่รถไปขายทางเหนือนะครับ
ครับ
โอ่งร่วงลงมาแตกไม่เก็บอ่ะ
ไม่เข็ดเขาเขาหญิง
จริงนะจริงไหมราชบุรีหยิ่งนะ
ครับ
<laughs> เนาะใครเครียดกันก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนที่ผมเกริ่นตอนต้นรายการว่า ตัวของขออนุญาตเรียกน้องหน่อยก็แล้วกันนะครับตัวของน้องหน่อยเองเนี่ยมีเรื่องราวหรือว่าคำพูดบางอย่างน้องหน่อยแต่งงานแล้วใช่ไหมฮะ
แต่งงานแล้วค่ะ
มีเรื่องราวคำพูดบางอย่างที่แฟน มาพูดแล้วแบบว่า ผมยังพูดเลยที่บอกอาจารย์ว่า มันไม่น่าเชื่อนะว่าเออผู้ชายอย่างนี้มีด้วยเหรอ นะครับ
ก็จริงๆเยอะนะ
ครับ
ผมก็เคยพูด <laughs> ครับ คือเราเราเราเป็นคนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้นะ
อ่า
ถ้าภรรยาเรามีกลิ่นนะเราพูดเลย
แต่จริงๆถ้าเกิดเรื่องมีกลิ่นเนี่ยดีครับมันควรจะพูด
ครับ ครับ
พูดเพราะว่าเขาเรียกว่ายังยังอยู่ในศีลธรรมยังอยู่ในเอ่อกรอบของสามีภรรยา
ครับ
อยู่ด้วยกันนั่นคือดูแลเรื่องสุขภาพแต่คำพูดที่แฟนเราพูดกับเรานั่นคือการนอกใจไปแล้วนะ
ครับ
การนอกใจหรือว่าหลุดหลุดอ่า
เอาเดี๋ยวเล่าตั้งแต่แรกก่อน นะเล่าตั้งแต่แรกตั้งแต่เราเป็นสาวมาเนี่ยเราก็ปวดท้องเมนมาตลอด
ปวดค่ะ ปวดท้องเมนแล้วก็เป็นเมนทีแบบสี่ห้าวันอย่างเงี้ย แล้วพอมาแต่งงานนี่ก็ปวดท้องเมนแล้วก็เป็นตกขาวแล้วก็คันคันจนแบบว่าอักเสบข้างในเลยอ่ะ
ครับ คันถึงขั้นอักเสบข้างในนี่คือมามีตอนที่มีแต่งงานแล้ว
อืม แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกแล้วอ่ะ
มีลูกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไอ้คำว่าคันคันที่อักเสบข้างในแล้วเอ่อเวลาใช้ชีวิตวันปกติหมายถึงว่าการใช้ชีวิตเลยนะ
ครับ
วันปกติปกติอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึก อะไรไหมอย่างบางคนเขาแสบก็มีนะ
คือนี่ ครับปากมดลูกน่าจะต่ำถ้าอย่างนี้นะเวลาเดินมีการแสบด้วยนะเวลาเดินไปเดินมานี่จะมีการแสบมีการเจ็บ
ค่ะ ค่ะค่ะแสบ
อืม
มีเพศสัมพันธ์ก็ไม่น่าจะได้ดีนะ
คือแบบว่าไม่อยากให้เขามีอะไรด้วยเลยแบบแสบแบบ
คือไม่อยากให้แฟนมีอะไรเลย
ไม่อยากมีค่ะ ค่ะ
แล้ว
คือแค่ไม่มีอะไรด้วยมันก็ยังมีความรู้สึกเจ็บอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับเพราะมดลูกมันต่ำ
จนเราอนุญาตให้แฟนไปมีใหม่หรือว่าแฟนหนีไปเอง
เขาก่อนที่เขาจะไปมีเขาบอกว่าเออมีกลิ่นแล้วเขาเบื่อตรงที่แบบว่า หนูแบบไม่อยากให้เขายุ่งด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาแบบว่าบ่นว่ามีกลิ่นนะน่าเบื่อว่ะ <laughs> อะไรพูดอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้เลย
พูดเหมือนทีเล่นทีจริงประมาณ
ครับ
คือบอกว่า
อย่างนั้นอ่
แล้วก็ไป
คือแบบว่า
า
มีไปมีใหม่จนได้
ค่ะเขาแอบไปมีอยู่พักหนึ่งแล้วพอเขาไปมีหนูก็เปิดรายการเนี้ยดูทีวีเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็เปิดมาเจอซันคลาร่าเอ่อเจออาจารย์ภูริอธิบาย
ปั๊บ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจโทรมาเลย ก็กินพอกินกินได้พักหนึ่ง
เราเริ่มต้นเอาอย่างนี้ก่อน เราเริ่มต้นทานยังไงพอโทรมาปรึกษาปั๊บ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 เราเป็นแน่นอนเลยเพียบเลยข้อที่ฟังอาจารย์มาแล้วเราเริ่มต้นทานยังไงวันละกี่เม็ด
ก่อนนอนสองเช้าสองค่ะ
ถูกทานได้ไหมอาจารย์
<laughs> น้องก็ตัวตัวใหญ่
อ๋อน้ำหนักเท่าไหร่ฮะขอโทษทีครับเมื่อก่อนตอนเริ่มทาน
น้ำหนักเยอะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดก็เช้าสองเย็นสองเลย
ครับ
นะครับแล้วเมื่อทานไปมันเกิดอะไรขึ้นกับเรามั่งวันที่หนึ่งสองสามสี่
สามวันแรกนี่รู้สึกตึงเนื้อตึงตัวหมดเลย
โอ้เป็นเหมือนกันทุกคนเลยนะแค่สามวันนะมันใช
ครับเบาตัวตึงเนื้อ
อืมตึ
่
ตึงตัว
งเหมือนไม่ไม่อยากทำงานไม่อยากทำอะไรเลยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นแบบเมือกเมือกเมือกสีน้ำตาลผสมแบบเลือดออกมาแล้วก็
โอ้
ครับ
ขาวๆมาด้วยหน่อยนึง
ครับ
ตกใจ
ค่ะ
ไหลออกมาออกมาเยอะ
ตกใจนึกว่ากินตัวนี้แล้วเกิด
เป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วออกเยอะไหม
เยอะค่ะ
โอ้ครับแต่จริงๆเป็นเรื่องดีนะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่า
คือต้องขับไม่ขับแสดงว่าไม่ไม่ได้มันต้องขับ
คือจริงๆมันมันคือการขับเพราะว่ามดลูกมันเกิดการยกตัวทำให้ของเสียที่สะสมอยู่มานานๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันกล้ามเนื้อมันย่นมันก็เลยหลุดออกไปเนาะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่คนที่ทานแล้วกลับบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเพราะฉันทานตัวนี้ฉันเลยเป็นอาการอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่เพราะทานตัวนี้แล้วเป็นอาการครับมันต้องเป็นอยู่แล้ว
มันต้องมีครับ มันต้องเป็นเขาบางคนมีฤดูขาวอยู่เราบอกว่าทานตัวนี้แล้วฤดูขาวจะหมดไปพอทานมันออกมามากกว่าเดิม
เออ มันต้องมากก่อนนี่มันต้องเป็นอยู่แล้ว
มันต้องมากก่อนนะมันต้องยกแอ่ง
ใช่เลย
ให้มดลูกเรียวตัว
ใช่ครับใช่ครับ
มันออกมาเยอะกี่วันที่ออกมาเจ็ด
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ออกมาอาทิตย์หนึ่งมีการคันมากไหมช่วงที่ออกมา
ค่ะ ช่วงที่ออกนั้นยังไม่มีคันค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอออกตกขาวอะไรเนี้ยออกปุ๊บก็จะมีประจำเดือนออกมาเยอะมาก
ประจำเดือนออกมาเยอะมาก
มันเป็นอยู่อาทิตย์กว่าๆอืม
เป็นอาทิตย์กว่ามีการปวดมากไหมตอน
ไม่ปวดท้องไม่ปวดหลังเลย
โอ้โหโชคดีจัดอ่า
จากเมื่อก่อนนี่ปวด
ปวด
กี่วันนะถึงมีประจำเดือนกินไปกี่วันนะ
ปวด
กินไปประมาณอาทิตย์อะอาทิตย์
อาทิตย์เดียวประจำเดือนมาพอดี
เจ็ดวันก็ประมาณแผง
ครับ
แผงหนึ่ง
แผงกว่าๆก็
นะครับแผงกว่าๆเนาะ
วันละสี่เม็ด
โอ้โหได้ผลดีมากเลยอ่ะแต่ทีนี้ถามหน่อยว่าตอนนั้นรอบเดือนที่มาครั้งแรกหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยอาการปวดท้องเราไม่มีแล้วอาการ
ครับ
มีค่ะ
ปวดหลังเราไม่มีแล้ว แล้วเวลาเขาออกมาเนี่ยสีเป็นยังไงริ่มเลือดอะไรออกมาไหม
วันแรกที่ออกมาจะเป็นริ่มหน่อยๆจะดำหน่อยๆ
อ่า
ส่วนวันต่อไปนี้จะเป็นสีแดงสดเลย
โอ้โห
เร็วแสดงว่ายกเร็วมาก
แล้วออกเยอะกว่าออกเยอะกว่าเมื่อก่อนมากเลยค่ะ
ดีมาก
พังผืดน้องยังไม่เยอะน้องอายุยังน้อยอยู่
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการแล้ววันนี้ตัดสินใจทานเลย
ครับ
นะครับท่านไม่ต้องห่วงฮะยังไงก่อนนอนสองเม็ดแน่นอนอยากเร็วตอนเช้าอีกหนึ่งเม็ดไปเลย
ครับ ครับ
สำหรับช่วงต้นช่วงการบำบัด
ครับ
ท่านไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าอะไรที่ก็ตามที่เกินก็เรียกว่าเกินความต้องการของร่างกายร่างกายขับออกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านกินขาด มันจะเห็นผลไม่ดีนะครับแต่นี้กินเข้าไปเลยไม่ต้องห่วงแล้วก็ราคามันย่อมเยาวมากมันถูกมากถ้าเทียบกับสิ่งที่เรากำลังได้
ครับ
หลังจากประจำเดือนหลังจากประจำเดือนมารอบนี้แล้ว เอ่ออย่างอื่นเราได้อะไรอีกไหมผมผิวหุ่นหน้าท้อง
ก็ได้ผิว
เป็นไงมั่งเมื่อก่อนผิวเราเป็นยังไง
ผิวดีขึ้นขาวขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยหน้าจะหมองคล้ำมากเลยค่ะ
อ่า
ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าทาแป้งติดแล้วก็แบบมันมองดูใสขึ้น
อืม
หน้าอกล่ะหน้าอกได้ขึ้นบ้างไหม
หน้าอกได้มาหน่อยนึงค่ะเพราะว่าตอนแรกให้นมลูกเนี่ยให้ประมาณสามปีเลยอะให้เยอะให้ลูกถึงสามปี
ให้ให้ลูกสามปีเลยครับ
มันก็หย่อนยานไปเงี้ยนี่มันรู้สึกมันตึงขึ้น
ครับเหมือนตอน
ไอ้คำว่าได้มาของเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากินแล้วหน้าอกใหญ่นะแต่มัน firm อะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มันรู้สึกกระชับแล้ว
เห็นว่าน้ำหนักลดด้วย
ลดไปสองโล
ลดไปสองกิโล
จากหกสิบเท่าไหร่นะเออเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเหลือเจ็ดสิบหกตอนนี้เหลือ
เจ็ดสิบแปดแต่ว่าไม่ได้ใช้วิธีการลดน้ำหนักใช่ไหมฮะอาจารย์
ไม่ได้
ครับ
แบบนี้
ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยเนื้อทานอาหารอะไรปกติแต่หน้าท้องมันลง
ปกติ ตอนแรกเนี่ยยื่นมากยื่นแบบ แบบใหญ่มากเหมือนคนท้องแล้วมันห้อยด้วยนะ
อ่า
แต่พอไปอาบน้ำแล้วมันรู้สึกว่ามันดันขึ้น
ห้อยพับ อาบน้ำเร็วอย่างนี้คือผมสัมภาษณ์หลายคนนะผู้หญิงบางคนไม่มีความสุขเขาเรียกว่า เอาง่ายๆหุ่นไม่ดีอาบน้ำให้มันเสร็จเสร็จกระจกนี่ไม่ต้องมีในห้องน้ำดีที่สุดแต่พอตอนหลังก็คือเริ่มอาบน้ำได้นานขึ้นรู้สึกว่าค่อยๆกลับมาเป็นสาวได้มากขึ้นวันนี้ทานไปกี่กล่องแล้ว
กล่องที่สามแล้วค่ะ
นี่ขึ้นกล่องที่สามแล้วต้องบอกเหตุผลเร็วมากนะ
แค่เพิ่งกล่องกล่องที่สาม
ใช่
แล้วเห็นว่า สามีไปไปมีใหม่แต่ก็ยังกลับมาบ้าง
คือว่าตอนแรกอ่ะเขาไปหาผู้หญิงใหม่แต่ทีนี้กลับเลยกลับมาอยู่กับเราเลย
คืออ่า ครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าตอนต้นรายการนั้นเนี่ยเราเปิดเปิดเปิดหัวกันไว้บอกว่าเอ่อมันมีคำพูดที่ผู้ชายสามีเขาเองเนี่ยได้พูดไว้แต่ว่าถ้าเกิดท่านกำลังรับชมมาตลอดรายการคือน้องเขาเองนะครับท่านที่กำลังเปิดมาตอนนี้นะ น้องเขาเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของมดลูกต่ำ คือไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลยนะครับคือพยายามนอนหันหลังให้แฟนถ้าเกิดแฟนสะกิดนี่รู้สึกเลยว่า
มันลูกหย่อนด้วยต่ำด้วย
มันทรมานมันทั้งแสบมันทั้งเจ็บ สามีก็เลยพูดเลยว่า เหม็นว่ะ
มีกลิ่น
มีกลิ่นอ่ะอะไรเงี้ย
มีกลิ่นค่ะ
อ่าแล้วไปเที่ยวข้างนอก
ก็เลย ไปนอกใจไปนอกบ้าน
ไปนอกใจแล้วก็บอกว่าคนข้างนอกไม่มีกลิ่น
เขากลับมาพูดยังไงกับเรา
เขาไม่พูดคือแบบว่าเปิดใจถามเขาเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเออไม่มีกลิ่นแล้วก็
อ่า
ดีกว่า กระชับกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนนั้นก็คือเราเรายังไม่กินที
รู้สึกยังไง อ่า
ยังไม่ได้กิน
แล้วหลังจากกินแล้ว
เขา
พอพอแฟนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าดีกว่าตอนที่แต่งอีก
ดีกว่าตอนที่แต่งงานอีก ก็น้องเขาปวดท้องเมนตั้งแต่เป็นสาว
อ่า
บางคนที่ปวดท้องเมนตั้งแต่เป็นสาวเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องแต่งงานแล้ว
ถ้าปวดท้องเมนยังไงก็ไม่กระชับ
ครับ
ถึงเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ก็ไม่กระชับ
ครับ
ครับนั้นพอ มดลูกดี ก็กลับมากระชับ
อ่า
กลิ่นก็ตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วยัง
เริ่มหมดแล้วค่ะ
ครับแฟนก็ชมแล้วว่าดีกว่าตอนแต่งงาน
ค่ะ
แฟนเริ่มเป็นห่วงเป็นใยมากขึ้น
ก็มีโทรตามบ้างค่ะ
มีโทรตาม
ค่ะ
คือเอาง่ายๆเรียกว่า
นะครับ คือคือคือยังไงเลิกกับแฟนคนใหม่เลยกลับมาอยู่กับเราเลย
ครับ
เลิกไปเลยคนนั้นที่ว่าที่ว่าช่วงที่ว่าเรามีปัญหาอยู่นะคะเขาไปหาเลิกไปเลย
ครับ
อืม
อ๋อครับ
ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่วันนี้
ครับ
มันมีผลิตภัณฑ์ที่มันเหลือเชื่อนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกก่อนว่า เหมือนกับถ้าคนโบราณเขาเหมือนกับการทำเสน่ห์ยาแฝดเลยนะ
ครับ
ทำเสน่ห์ยาแฝดที่เอาตุ๊กตามาพันแล้วเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะคาถาคาถาเรียกผัว
เขาเรียก ครับ
คาถาเรียกผัววันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้คาถาครับ
ครับ
ใช้ซันคาร่าเรียกผัวเรียกสามี
ครับก็คือสาบสาวกลับมา
สาบสาวแน่นอน
ครับ
นะครับ
กลิ่นตัวหอมแบบ มันมันมันไม่ได้ใช้น้ำหอมนะความหอม
ครับ
แม้แต่เหงื่อเนี่ยขณะที่เรามีอะไรกับแฟนเนี่ยเหงื่อที่ออกมายังหอมเลย
ถามน้องหน่อยนิดนึงนะ
ครับ
ถามจริงๆเถอะครับ ในฐานะลูกผู้หญิงที่วันนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเอ่อเพื่อนๆที่ชมรายการอยู่ ไอ้คำพูดที่เขาบอกเราแบบนั้นเนี่ย โอ้โห ฉัน ไปนอกบ้านมา กินไม่มีแถมฟิตกว่าด้วย อารมณ์วันนั้นนะถามจริง ๆ มันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกโมโหค่ะ อยากปรับ
มันเจ็บ
ปรับปรุงตัวเองเลยอ่ะ
มันเจ็บมันแค้นมันอยากปรับปรุงตัวเองนะ
อืมอยากให้ดีกับผู้หญิงคนนั้นอะ
แล้ว ความคิดในการจะทำอย่างนั้นน่ะ ตอนนั้นหาทางออกยังไงมั่ง เราจะทำอะไรมั่ง
ก็แบบอยากกิน
รีแพร์หรือทำอะไรมั่ง
ค่ะ อยาก repair ใหม่เลย แล้วก็อยากหายาที่แบบขายตามร้านขายยาเงี้ยอยากมากินบำรุงของเราเงี้ย
อ่า
อืมแต่พอกินเคยกินแบบยาตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ผล
ครับ
กินไปก็เหมือนกินไปเท่านั้นอะ
แต่โชคดีนะที่น้องหน่อยเขาทันได้ไม่เจอกับเรา แล้วก็ยังไม่ได้ทำ repair เพราะว่าการทำ repair มันร้ายแรงมาก
ครับ
นะครับ มันขนาดไหนอาจารย์
มันก็ใช้มีดกรีดเย็บใหม่ คือผู้หญิงจะไม่ค่อยมีความรู้สึกหรอก
มันควรจะเป็น
มันเส้นเส้นประสาทมันโดนตัด
คือมันมันเหมือนกับการเอาเอาเชือกไปผูกถุงทางออกของน้ำที่มันควรจะต้องไหลออกคือของเสีย
ครับ ครับ แล้วอยู่ได้หกเดือน
อ๋อ
คลายตัวอีก ก็เจ็บด้วย
โชค โชคดีมากที่น้องบอกว่าเจอซันคาร่าคาถาเรียกสามีนี่แหละ วันนี้หากมีโอกาสอยากจะบอกกับเพื่อนๆที่ชมรายการหรือว่าอาจจะมีปัญหาแบบเดียวกับเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องของครอบครัว แล้วก็ปัญหาที่หนักอกหนักใจของใครหลายๆคน น้องหน่อยอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาหาหน่อยนะคะไม่ต้องอายหรอกค่ะว่าตัวเองอะอายุอายุยังน้อย
ครับ
ไม่ต้องอายเลยค่ะโทรมาปรึกษาหน่อยได้เลยค่ะ
จากประสบการณ์จริงตอบจริง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
มีปัญหาเรื่องครอบครัวปรึกษาหน่อยได้เลยค่ะ
เพราะเรามีปัญหาแล้ว
แล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับสำหรับปัญหาของใครก็ตามที่มีตัววิ่งอยู่ในรายการขณะนี้ของเรานะครับ สิบห้า ข้อไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องกลมปวดท้องประจำเดือนมีฤดูขาว หรือว่าเอ่อเลือดออกเป็นลิ่มมีกลิ่นภายในช่องคลอดไม่กระชับ และที่สำคัญที่สุดครับสาบสาวไม่มีวันนี้ครับทุกคำถามน้องหน่อยสามารถช่วยเหลือและให้คำปรึกษากับท่านได้ หรือใครก็ตามที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรมาเลยครับ วันนี้น้องหน่อยช่วยท่านได้แน่นอน อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ต้องขอบคุณเอ่อน้องหน่อยมากที่มาเป็นเกียรติในรายการของเราขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
และท่านผู้ชมครับ รายการดีๆ สาระดีๆ เช่นนี้จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสามท่านพร้อมด้วยน้องๆทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สุขภาพของผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญ ควรดูแลจากภายในสู่ภายนอก เราขอแนะนำให้ผู้หญิงยุคใหม่ใส่ใจทุกวัน อย่าปล่อยให้ปัญหาภายในเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของคุณ รักผิว รักภายใน ซันคลาร่า ขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนค่ะ ซันคลาร่าขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคน